คันนี้นะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว 240,000 บาทนะคะ คันนี้รถปี 2023 ค่ะ พร้อมกับแม็กลายใหม่ขอบ 17 แล้วก็ยาง Bridgestone ปี 2023 คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบครัน เจ้าของท่านเดิมนะ ดูแลดีมาก ๆ ติดจอมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านเดิม ใส่ประตูไฟฟ้ามา โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะ รถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ และรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว 240,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เลยได้เข้ามาใหม่นะคะ Mitsubishi X Pander Cross 1.5 นะคะ คันนี้รถปี 2023 ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 105 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าสีดำเงาเมทัลลิกด้วยนะคะ ไฟหรี่และไฟตัดหมอกได้เป็นแบบคริสตัลด้วยสำหรับคันนี้และสเกิร์ตสวยๆรอบคันเลยค่ะ ในส่วนด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อสีดำนะคะทำให้ดูบึกบึนมากขึ้นนะคะ พร้อมกับแม็กลายใหม่ขอบ 17 แล้วก็ยาง Bridgestone ปี 2023 ค่ะ ในส่วนกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ได้ไฟเลี้ยวมาพร้อมปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ประตูเป็นโครเมียมพร้อมกับ smart keyless แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังพรีเมียมเลยค่ะลูกค้า แล้วก็คันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบครันปุ่ม push start นะคะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลระบบความปลอดภัยคือครบครันมากๆ พวงมาลัย multi สองฝั่งเลย แล้วก็หน้าจอนะคะ เป็นรุ่นใหม่ปี 23 เพิ่มขนาดมาให้เป็น 9 นิ้วนะคะ มีกล้อง 360 องศา รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้พร้อมกับ Air Digital นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ CVT แล้วก็ออโต้เบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีให้นะคะสำหรับเบาะแถว 2 น่าใช้มากๆ ลูกค้าค่ะ เจ้าของท่านเดิมนะ ดูแลดีมากๆ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็ด้านบนติดจอมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ นี่เลยตอบโจทย์มากสำหรับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าเดินทางไกลนะคะ ดูการ์ตูนได้หมด แอร์ราวเย็นฉ่ำๆแน่นอน คันนี้พิเศษนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านเดิมใส่ประตูไฟฟ้ามาลูกค้าค่ะนี่เลยสะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องใช้แรงดึงเลยนะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะคะ7ที่นั่งแบบนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เดินทางไม่เยอะนะคะ สามารถพับเบาะราบได้นะคะ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้เยอะมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่าตัวน้องไม่มีแวตไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ 699,000 บาทเท่านั้น เหมือนที่พี่ลียาบอกข้างต้นว่าประหยัดไปแล้ว 240,000 บาทนะคะ ซื้อสดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเราไม่เก็บแวตค่าโอนเราไม่เก็บนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้เรทค่างวดเดือนละหมื่นพันนะคะ เครดิตดีออกรถ0 บาทได้ อาชีพราชการและวิสาหกิจหรือว่าพนักงานประจำเอกสารครบอนุมัติภายในวันได้เลยนะคะ สนใจรถสวยๆแบบนี้เรามีเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลย ท่านไหนสนใจนะคะ บอยรถบ้านยินดีให้บริการทักหาพี่ลียาได้เลยนะคะ